สวัสดีค่ะนักเรียน รายวิชาศิลปะเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นชั่วโมงที่ 11 นะคะ ก็เราเรียนด้วยกันมาทั้งหมด 11 ชั่วโมงแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะขึ้นเรื่องหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ ทบทวนก่อนสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราก็เรียนกันไปในเรื่องของลักษณะของเสียงเครื่องดนตรีนะคะ ที่เรามีการบ้านกันนะคะ นักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ส่งนะคะ ก็ทำรีบทำแล้วก็รีบส่งมาโดยวิธีการเหมือนเดิมนะคะ ก็คือถ่ายภาพแล้วก็เพิ่มลงในอัลบั้มของตัวเองนะคะ เราก็จะทำอย่างนี้ทุกๆชั่วโมงไปนะคะ หน่วยการเรียนรู้ต่อไปที่เราจะเรียนนะคะ คือหน่วยการเรียนรู้เรื่องของทักษะทางดนตรีนะคะ ทักษะดนตรี ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ทักษะทางดนตรีเนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวที่เราจะต้องรู้ทั้งหมดเนี่ย5เรื่องนะคะ เรื่องที่ 1 คือเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีนะคะ เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีของเรานะคะ ในชั่วโมงนี้ก็คือที่เราจะเรียนเรื่องที่ 2 ก็คือการร้องเพลงนะคะ เรื่องที่ 3 คือประโยคเพลงนะคะ การสร้างสรรค์ประโยคเพลง เรื่องที่ 4 คือการบรรเลงดนตรีนะคะ แล้วก็เรื่องที่ 5 ก็คือดนตรีนะคะ กับการแสดงออกตามจินตนาการนะคะ แต่วันนี้ก็คือเราเรียนเรื่องนี้นะคะ เรื่องที่ 1 เรื่องที่ 1 ตรงนี้นะคะอ่ะต่อมานะคะดูเลยเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีนะคะ เรื่องที่1นะคะคือเรื่องของตัวโน้ตนะคะ ทั้งดนตรีไทยและสากลนะคะ โน้ตหมายถึงอะไรนะคะ โน้ตเนี่ยคำว่าตัวโน้ต ตัวโน้ต ตัวโน้ต ตัวโน้ตก็หมายถึงเครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายหรือสัญลักษณ์นะลูกที่ใช้ในการบันทึกแทนเสียงดนตรี หรือเสียงร้องตามลำดับเสียงต่างๆ อย่างเป็นระบบ ก็คือการนัดหมายให้มีความเข้าใจที่ตรงกันนั่นเอง แต่สัญลักษณ์ที่จะปรากฏของดนตรีไทยและดนตรีสากลเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ หลายคนก็มีความรู้เรื่องนี้อยู่บ้างนะคะ แต่หลายคนก็ยังงงๆ ยังอาจจะสับสนเคยเจอแต่ยังไม่รู้อย่างที่แท้จริงนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ โน้ตดนตรีไทยนะคะ คืออะไร โน้ตดนตรีไทยก็คือตัวโน้ตนะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่มีการกำหนดเสียงสูงต่ำนะคะ และเป็นตัวกำกับความช้าเร็วของจังหวะในบทเพลงทำให้ผู้ขับร้องแล้วก็ผู้บรรเลงเนี่ยทราบระดับเสียงของตัวโน้ตนะคะ และสามารถขับร้องแล้วก็บรรเลงได้ตามจังหวะทำนองได้อย่างถูกต้อง ก็คือการนัดหมายอย่างที่คุณครูบอกนะคะ แต่ว่าเป็นในเรื่องของนี่เป็นการกำหนดเสียงสูงเสียงต่ำของตัวโน้ต แน่นอนว่าเครื่องดนตรี1ชิ้นที่ไม่ใช่เครื่องกำกับจังหวะ และเครื่องประกอบจังหวะนะคะ จะสามารถ สามารถให้ตัวโน้ตเราได้มากกว่า 1 ตัว แต่ถ้าเครื่องกำกับจังหวะอย่างฉิ่งอย่างเงี้ยก็จะมีแค่ 2 เสียง มีเสียงฉิ่งและเสียงฉับนะคะ แต่ถ้าเป็นเครื่องดนตรีชนิดอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระนาด ซออู้ ซอด้วง ขิม จะเข้เนี่ย สามารถจะให้เสียงตัวหรือว่าจะให้ตัวโน้ตเราได้หลายตัวนะคะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็มีความแตกต่างกันในระดับของความสูงต่ำของเสียงนั่นเองนะคะทีนี้มาดูนะคะ ตัวโน้ตที่คุณครูบอกนั่นน่ะมันก็คือตัวโน้ตที่เกิดในเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นนะคะ สัญลักษณ์ทางดนตรีไทยนะคะที่เขากำหนดไว้นะคะ โดยสากลแล้วนะคะ ทางดนตรีไทยก็จะมีตัวโน้ตอยู่ทั้งหมด 7 ตัวนะคะ มี 1 เสียงโดนะคะ เร มี ฟา ซอน ลา ทีนะคะ โดยที่เขาจะกำหนดเสียงโดเนี่ยเป็นตัวดอเด็กนะคะ เสียงโดเป็นตัวดอเด็ก เสียงเลนะคะ แทนด้วยสัญลักษณ์ตัวรอเรือนะคะ เสียงมีแทนด้วยสัญลักษณ์ตัวมอม้า ท่องตามคุณครูไปเลยนะคะ เสียงฟาแทนด้วยสัญลักษณ์ตัวฟอฟันนะคะ เสียงซอนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัวซอโซ่ เสียงลาแทนด้วยสัญลักษณ์ตัวลอลิง และเสียงทีนะคะ เสียงที่ 7 แทนด้วยสัญลักษณ์ตัวทอทหาร เพราะฉะนั้นตัวโน้ตดนตรีไทยจะมีอยู่ทั้งหมด 7 ตัว คือดอเด็ก รอเรือ มอม้า ลอฟอฟัน ซอโซ่ ลอลิง และทอทหาร อ้าว หลายคนสงสัย แล้วทำไมครูเก๋บอกมีมากกว่านี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แล้วเสียงที่มันมีความแตกต่างกันเนี่ย เขาใช้ตัวอะไรเป็นตัวกำหนดนะคะอ่ะเรามาลองท่องตัวโน้ตก่อนนะคะ ตัวโน้ตในทางดนตรีไทยนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 7 ระดับเสียงที่ครูบอกไปเมื่อกี้นี้ ใช้สัญลักษณ์ตัวย่อเป็นตัวโน้ตนะคะ ดังต่อไปนี้ ไล่ตามระดับเสียงจากเสียงต่ำขึ้นไปเสียงสูง เสียงที่ต่ำที่สุดที่เขากำหนดไว้คือเสียงโดนะคะ เร มี ฟา ซอน ลา ทีอ่ะดูลูกศรที่คุณครูกำหนดไว้ให้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาไล่ระดับเสียงจากต่ำไปสูงพร้อมๆกันนะคะ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที อีกรอบนะคะ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที ประมาณนี้ แต่ถ้าใครเสียงเพราะสู้ครูเก๋ไม่ได้ต้องไปฝึกเอาสักหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะ ทีนี้คุณครูบอกแล้วว่ามันมีตัวโน้ต7ตัว แต่ระนาดไม่ได้มีแค่7ลูก ขิมไม่ได้มีแค่7สาย นิ้วเราไม่ได้มี7นิ้วในการสี่ซอ มันมีตัวกำหนด เป็น ตัวกำหนดที่ให้มีความเข้าใจตรงกัน อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวโน้ตดนตรีไทยเนี่ยจะมีระดับเสียงห่างกันแค่1เสียง ไม่มีครึ่งเสียงนะ ในกรณีที่ตัวโน้ตนั้นเนี่ยมีระดับเสียงสูงหรือเสียงต่ำกว่าตัวโน้ตระดับกลางนะคะ จะใช้สัญลักษณ์จุดข้างบนแบบนี้นะคะ หากว่าอยู่ข้างบนแบบนี้ตัวโน้ตนั้นจะเป็นเสียงสูง แล้วก็จะใช้จุดนะคะ จุดข้างล่างนะคะ สำหรับตัวโน้ตที่มีเสียงต่ำ ตัวอย่างเช่นเสียงต่ำนะ เสียงต่ำ ซอนต่ำ ลาต่ำ ทีต่ำ ก็จะมีตัวจุดเนี่ยอยู่ข้างล่างของตัวโน้ตเห็นไหมคะ จุดดำๆนะคะ แต่ถ้าเป็นเสียงสูงนะคะ เสียงสูงก็จะมีตัวจุดโดสูง เรสูง มีสูง ก็จะมีจุดกลมๆ ถ้าเป็นจุดข้างล่าง ถ้าเสียงต่ำจุดข้างล่างจะเป็นจุดเหมือนจุด full stop นี่จุดเดียว แต่ถ้าเสียงสูงนะคะ จุดด้านบนจะเป็นคล้ายๆวงกลมเล็กๆ คล้ายๆสระอำที่มันมีไอ้กลมๆข้างบนนึกออกปะนะคะ อันนี้คือตัวกำหนด อ่ะ เข้าใจหรือยัง แต่ถ้าเสียงกลางที่หนูท่องมาเมื่อกี้กับคุณครูเนี่ย มันจะไม่มีจุดบนจุดล่าง นักเรียนลองสังเกตบรรทัดนี้ให้ดีๆ มันจะไม่มีจุดบนและจุดล่าง เห็นไหมคะ นะ อันนี้คือ ระดับเสียงก่อนนะคะ เข้าใจนะ เดี๋ยวใครไม่เข้าใจย้อนกลับมาดูใหม่ อ่ะ มาฝึกอ่านตัวโน้ตไปพร้อมๆกันนะคะ มาฝึกอ่านตัวโน้ตไปพร้อมๆกันนะ อ่ะ เสียงกลางก่อน โด เร มี ฟา ซอน ลา ที ข้อ1โด โด มี มี เล เล โด โด ฟา มี เล โด ซอล ลา ซอน มี ที ลา ฟา ซอน นี่ นะคะ อ่ะ โด โด มี มี เล เล โด โด ฟา มี เล โด ซอลลา ซอลมี ลาที ซอลฟา นะคะ ก็เขาก็จะอ่านแบบนี้ เขาก็จะอ่านประมาณนี้นะคะ ลักษณะการอ่าน ฝึกอ่านกันนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูสัญลักษณ์ที่2นะคะ ในการเขียนตัวโน้ตเนี่ย ตัวโน้ตของดนตรีไทยก็จะมีการแบ่งห้องนะคะ การบันทึกตัวโน้ตเพลงนะคะ จะบันทึกเป็นบรรทัด และในแต่ละบรรทัดเนี่ยจะมีการแบ่งห้องออกเป็นทั้งหมด 8 ห้อง ในการเขียนตัวโน้ตนะคะ ใน 1 บรรทัดจะมี 8 ห้อง เขาก็จะเอาปากกาดินสอเนี่ยขีดคั่นในกระดาษเอาไว้ เป็นลักษณะเหมือนที่คุณครูเอามาให้ดูตรงนี้นะคะ เหมือนตรงนี้เลยนะคะ อันนี้คือห้องที่1นะคะ ห้องที่ 1 ห้องที่ 2 ห้องที่ 3 ห้องที่ 4 ห้องที่ 5 ห้องที่ 6 ห้องที่ 7 และห้องที่ 8 แต่ใน 1 ห้องนะคะ จะมีการแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 จังหวะ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือใช้ตัวโน้ตเนี่ย 4 ตัวนะคะ ซึ่งจำนวนตัวโน้ตในแต่ละเพลงเนี่ยอาจจะมีตัวโน้ต 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัว หรือ 1 ตัว ใน 1 ห้องเนี่ยอาจจะมี 4 ก็ได้ 3 ก็ได้ 2 ก็ได้ หรือ 1 ก็ได้ หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีเลยเนี่ยเขาจะใช้เครื่องหมายขีดตรงกลางแบบเนี้ยแทน 1 ขีดจะมีความหมายว่าตัวโน้ตนั่นนะหายไป 1 ตัวนะคะ 1 ขีดจะเท่ากับตัวโน้ตหายไป 1 ตัว นักเรียนลองดูนะคะ อันนี้คือเพลงรูปแบบ อันนี้คือตัวอย่างรูปแบบของเพลงเถานะคะ ใช้เพลงแขกบรเทศท่อนที่ 1 นะคะ นักเรียนดูนะคะ ใน 1 ห้องตรงนี้ เห็นไหมคะ 1 ห้องเพลงนะคะ ใน 1 ห้องเพลงนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 4 จังหวะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นใน 1 ห้องห้องนี้จะมีตัวโน้ตทั้งหมดแค่ 1 ตัว ก็คือตัวซอนนะคะ นักเรียนดูนะคะ ก็คือตัวนี้ตัวซอนนะคะ ช่องที่2นะคะ จะมีตัวโน้ตทั้งหมด 3 ตัว ตัวที่ 1 ไม่มี เพราะว่าเขาแดดขีดเอาไว้ตรงกลางตรงนี้ เห็นไหมคะ ตัวโน้ตที่มีก็คือจะมี 3 ตัว ลา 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 เห็นไหมคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ตัวโน้ตอาจจะติดกันแบบนี้ก็ได้ อาจจะไม่ติดก็ได้ มีตัวหน้าขอโทษ มีตัวหลังตัวเดียวแบบนี้ก็ได้นะคะ จะเป็นยังไงก็ได้ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับเนื้อเพลงหรือโน้ตเพลงของเพลงนั้นๆนะคะ จังหวะเพลงไทยนะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่เราเคยเรียนแล้วมี 3 ชั้น จังหวะ 2 ชั้น และจังหวะชั้นเดียวนะคะวันนี้เราจบกันแค่ที่โน้ตดนตรีไทยก่อนนะคะ สัปดาห์หน้าค่อยมาต่อกันในเรื่องของโน้ตดนตรีสัญลักษณ์ของดนตรีสากลนะคะอย่าลืมกลับไปท่องนะคะกลับไปฝึกท่องตัวนี้เล่นๆนะคะ และสัปดาห์หน้าเจอกันสำหรับสัญลักษณ์ทางดนตรีสากลต่อนะคะ วันนี้ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนไม่มีการบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ